สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องผักหวานบ้านนาค่ะ วันนี้แม่ปอมาพร้อมกับต้นเทียนหยดสวยๆค่ะ ต้นเทียนหยดสีม่วงขาวนะคะ ลักษณะจะเป็นพันไม้พุ่มนะคะ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสาม เมตรค่ะ และจะออกดอกได้ตลอดทั้งปีเลยนะคะ แต่จะออกเยอะในช่วงฤดูฝนค่ะ และจะชอบแสงแดดนะคะ ควรเลือกปลูกบริเวณที่แสงแดดส่องถึงตลอดทั้งวันค่ะ การเพาะพันธุ์นะคะ ก็จะมีทั้งการเพาะพันธุ์ด้วยการเพาะเมล็ดค่ะ การตอนแล้วก็การปักชำนะคะ เขาจะเกิดง่ายนะคะ เพียงแค่เมล็ดหล่นใต้ต้นนะคะ ก็จะเกิดต้นใหม่ขึ้นมา การเพาะเมล็ดนะคะ เราจะเลือกผลที่แก่จัดค่ะ โดยดูจากสีของเมล็ดนะคะ สีของเมล็ดจะเป็นสีเหลืองจัดค่ะ แล้วก็มีความมันวาวนะคะ เวลาเพาะก็เอาเปลือกออกนะคะ ก็จะเหลือแต่เม็ดข้างในค่ะ เอาไปเพาะพันธุ์ ส่วนการปักชำค่ะ ก็จะเลือกกิ่งที่มีขนาดพอเหมาะนะคะ ไม่แก่เกินไป ไม่อ่อนเกินไปค่ะ แล้วก็ปักลงดินนะคะ เพียงเวลาไม่ถึงหนึ่งเดือนค่ะ รากก็จะงอกขึ้นมานะคะ แล้วก็จะมีใบขึ้นมาตรงลำต้นค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูต้นที่แม่ปอเพาะพันธุ์ไว้แล้วนะคะ
ต้นเทียนหยดที่เกิดจากการเพาะพันธุ์เมล็ดค่ะ ต้นนี้มีอายุอยู่ที่ประมาณสามเดือนแล้วนะคะ จะเห็นว่าลักษณะลำต้นจะเป็นลำต้นตรงนะคะ ส่วนเหล่านี้จะเป็นต้นเทียนหยดที่เกิดจากการปักชำค่ะ เพียงแค่เราปักลงไปในดินแล้วก็รดน้ำทุกวันค่ะ มันก็จะเกิดรากขึ้นมานะคะ ปักชำไว้ประมาณสองเดือนแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องผักหวานบ้านนา แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ